ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ คลิปนี้มีประโยชน์มากๆ ใครที่อยากซื้อสลากออมสินอย่างไรให้ถูกรางวัลเกือบทุกเดือน สตางค์มีเคล็ดลับมาบอก แต่ไม่แน่ใจว่าคุณจะมีทรัพย์ถึงไหม เอามาดูกัน ทุกวันนี้เนี่ยทางออมสินเนี่ยเขาจะมีสลากเนี่ยประมาณ 3 ผลิตภัณฑ์นะ อย่างแรกเนี่ยออมสินพิเศษประมาณ 1 ปี ต่อมาสลากออมสินพิเศษ 2 ปี และสลากออมสินพิเศษดิจิทัล 2 ปีนะครับ ซึ่งการฝากเงินเนี่ยก็สามารถฝากได้กับที่ธนาคารและสามารถฝากได้บนแอป MyMo ก็เรียกว่าสลากดิจิทัล ทีนี้ จะทำอย่างไรให้ถูกหวยบ่อยที่สุดนะครับเขาบอกว่าหากคุณเนี่ยซื้อสลากออมสินดิจิทัล 1 ปี ควรจะฝากขั้นต่ำประมาณ 10,000 หน่วย หรือจำนวนเงิน 200,000 บาท จะเพิ่มโอกาสถูกรางวัลเลขท้าย 4 ตัวทุกเดือนนะครับ ใครที่ซื้อสลากดิจิทัล 1 ปีนะ ควรจะฝากขั้นต่ำ 10,000 หน่วย หรือ 200,000 บาท จะเพิ่มโอกาสถูกรางวัลเลขท้าย 4 ตัวทุกเดือนนะครับ ต่อมาใครที่ซื้อสลากออมสินดิจิทัล 2 ปีนะครับ ควรจะฝากขั้นต่ำ 1,000 หน่วย หรือจำนวนเงิน 100,000 บาท จะเพิ่มโอกาสถูกรางวัล 3 ตัวท้ายทุกเดือนครับ ดังนั้นถ้าใครเนี่ยที่มีเงินเก็บหรือเงินเย็นประมาณนี้ก็สามารถลองฝากได้นะครับ นอกจากที่จะลุ้นโชคแล้วยังมีโอกาสได้รับดอกเบี้ยด้วยหากคุณฝากครบในวาระเวลาที่เขากำหนดนั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครมีไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่ดวงเนาะบางคนฝากน้อยแต่ถูกรางวัลใหญ่ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันอยู่ที่ดวงนะครับ ขอให้คุณเนี่ยใช้เงินที่เป็นเงินเย็นและการที่คุณคิดว่า ในระยะเวลาที่ 1 ปีหรือ 2 ปีที่คุณฝากนี้คุณจะไม่ถอนมาใช้นะครับ เพราะว่าคุณจะได้รับดอกเบี้ย แล้วก็มีโอกาสได้ลุ้นรางวัลอย่างเต็มทุกงวดนั่นเองนะครับ หากใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์มาถามได้เดี๋ยวสตังค์จะไปตามข่าวให้นะครับ อยากดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วย และใครที่อยากจะซื้อสลากออมสินก็ติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินนะครับ หรือว่าเบอร์สายด่วนออมสิน 1115 โทรได้เลยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ